กลับมาจะเจอกันนะคะในช่วงของ guru car ค่ะในช่วงนี้เนี่ยคุณโก้พาไปพูดคุยกับผู้บริหารของ MG เซลส์ ประเทศไทยจำกัดนะคะคุณพงษ์ศักดิ์ เลิศฤดีวัฒนวงศ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการนะคะถึงแผนการดำเนินงานแล้วก็ทิศทางการตลาดของบริษัท MG ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มี mg3 แล้วก็ MG6
ครับ ครับ
mg3 นี่เพิ่งออกมาใหม่
ใช่ก็ได้กระแสตอบรับดีด้วยนะครับคือหลังจากดำเนินธุรกิจในไทยมานะครับปีกว่าๆแล้วนะครับมี
นะคะ ค่ะ
MG6 MG3 ก็คือพอ MG3 นี่คึกครื้นขึ้นมาหน่อยคึกคักขึ้นมาหน่อยนะครับเข้าถึงผู้บริโภคง่ายขึ้นแล้วก็รถมีความโดดเด่นไง
อืม ค่ะ อ่าฮะ
สีสันเยอะแยะนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยที่ว่า
ค่ะ
เหนื่อยนี่คือยอดจองมาดีแต่ว่ารถนี่ยังส่งมอบได้ไม่ทันกับความต้องการเพราะว่าคนนี่ชอบพวกตัวถังสี
นะคะ อ๋อ
two-tone ไงคุณเหมือนมินิอ่ะหลังคา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
สีตัดกับสีตัวถัง
กว่าจะทำได้มันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเขาไม่ได้คิดราคาเพิ่มไง
อ
อันนี้คือืเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมใครจองตอนนี้ก็แบบรอหน่อยอ่ะ
ม ค่ะค่ะ อืม
เพราะว่า
เข้าใจ
สี two-tone มันเหมือน
ทำยาก
มันต้องมีขั้นตอนแล้วก็แผนที่เขาคิดมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้การตอบรับดีขนาดนี้
ต้องใช้เวลา
เพราะส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มไง
อืม อ๋อประเด็นคือไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเลยมีแต่คนสั่งทูโทน
ก็ราคาเท่ากับรุ่นสีตัวถังธรรมดานะครับนี่ไม่รวมพวกชุดแต่งสติกเกอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
เล่ามาทั้งหมดจะบอกว่า MG3 เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ MG เซล ประเทศไทยเนี่ย
คึกคักขึ้นมา
ดูคึกคักขึ้นมาหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยนะครับกับพี่ตุ้มพงศักดิ์ว่า
ค่ะ
แผนงานนะครับในปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรแล้วจะมี Product ใหม่ๆเข้ามาเสริมนอกเหนือไปจาก MG6 หรือ MG3 หรือเปล่านะครับลองไปฟังพี่ตุ้มดูนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพงษ์ศักดิ์ เลิศฤดีวัฒนวงศ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG เซล ประเทศไทยครับค่ายรถน้องใหม่นะครับที่เดี๋ยววันนี้ครับจะมาอัปเดตกันหน่อยว่า1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับกระแสตอบรับก็ดีหรือว่าผลประกอบการนะครับในแง่ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ตุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ปีกว่าๆแล้วครับ MG
ครับ
เข้ามาดำเนินธุรกิจเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยผลตอบรับในแง่ต่างๆจากคนไทยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เราเริ่มโมเดลแรกคือ MG6
ครับ
ใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราดูภาพรวมในแง่ของเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยแน่นอนมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา เราเปิดตัว MG6 ก็อยู่ในกลุ่มตลาดที่เป็นเรียกว่า compact ซึ่งค่อนข้างมีการแข่งขันสูงนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างนับวันแต่จะหดตัวลงนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราได้จาก
โอ้คู่แข่งเพียบเลย
MG6 ก็คือทำให้คนรับรู้จักเรามากขึ้นนะครับหลังจากช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะวันนี้ก็ครบปีพอดีถ้าเรามองในความเป็นจริงคือครบปีนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ย เราล่าสุดก็คือเรามีตัวรถยนต์รุ่นใหม่คือ MG3
ครับ
นะครับซึ่งเปิดตัวช่วงเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เปิดขายจริงๆในช่วงงาน บางกอกมอเตอร์โชว์ในช่วงปลายมีนาคมถึงเมษาก็ยังถือว่า
เดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาครับ
ถ้าพูดถึง MG3 ก็ยังใช้เวลาไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะถือว่าเราเป็นน้องใหม่ใช่ไหมครับ
อืม
กระแสตอบรับในช่วงของเปิดตัวก็ถือว่าดีมากนะครับเนื่องจากว่า เรียกว่าตลาดกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างเข้าถึงกลุ่มคนค่อนข้างกว้าง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของตัวรถที่มีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของการออกแบบที่ใช้ two-tone นะครับแล้วก็เราแนะนำเรื่องของสีสัน ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหลังคาดำสีฟ้าหลังคาขาวสีแดงหลังคาขาวก็ทำให้กระแสตอบรับในเชิงของ Product ค่อนข้างดีประกอบกับฟีเจอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราใส่อยู่ในรถเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับ ไม่น้อยหน้าใคร
ครับ
นะครับแล้วเรากำหนดราคาที่ค่อนข้างจะเรียกว่าดึงดูด
อืม
นิดหนึ่ง
ก็คือตอนนี้ MG3 เนี่ยเกินคาดเลยยอดจอง
ครับ
ทำให้
ก็ในช่วงหลังงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดจองรวมเนี่ยประมาณ 1,000 กว่าคัน
พันกว่าคันนะครับ
นะครับ ถือว่าเป็นการตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก
ครับ
นะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการส่งมอบรถไปได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่เราก็ยังมี back order อยู่เนี่ยอีกประมาณ 1,000 กว่าคัน
ครับ
ซึ่งก็แสดงถึง กระแสการตอบรับหรือความต่อเนื่องของผู้บริโภคเนี่ยยังให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีอยู่
ก็แสดงว่า MG3 นี่มาถูกทางแล้ว
ก็ถือว่ามาถูกทางแล้ว
ครับแผนที่จะสร้างการรับรู้หรือว่าเป็นกลยุทธ์ที่จะดำเนินต่อไปนับจากนี้ครับ1 2 3เรามองไว้ยังไงครับ
ครับ คือ ในแง่ของผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวสินค้านะครับถ้าตัวสินค้าเราดีแล้วก็มีการเรียกว่าเป็นที่ยอมรับรวมถึงเวลาเราเปิดตัวเราก็สร้างกระแสเรื่องของโฆษณา นอกจากเรื่องของโฆษณาแล้วเนื่องจากเราเป็นรถยนต์รุ่นใหม่เราเป็นแบรนด์ใหม่เราต้องสร้างเรียกว่าประสบการณ์
ครับ อืม
กับลูกค้าว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีลักษณะคุณสมบัติยังไงบ้าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการจัดโรดโชว์หรือการเข้าถึงลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่เราต้องทำและก็ น่าจะทำอย่างต่อเนื่องต่อไป
ครับโหรถโชว์เรานี่ถ้าเป็นสเกล เล็กกลางใหญ่นี่เราไปถึงไหนบ้างครับพี่
คือเดิมตอนช่วงเราเปิดตัว MG6 เนี่ยเราทำเป็นสเกลเล็กนะครับทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆเนี่ยสเกลเล็กเนี่ยมันทำให้การตอบรับหรือการรับรู้เนี่ยค่อนข้างน้อย MG3 เราเที่ยวนี้เราคงเน้นเรื่องสเกลใหญ่นะครับแต่ว่าเนื่องจากเรา เรียกข้อจำกัด
ครับ
สำหรับตัว network ของเราที่อาจจะยังไม่กว้างมากเราก็คงเน้น ในส่วนของจังหวัดซึ่งมี dealer เราอยู่ก็จะทำให้มีความใหญ่แล้วก็เป็นที่รับรู้มากขึ้น
อืม ครับ
นี่คือจุดสำคัญของตรงนี้สำหรับ จังหวัดอื่นๆอย่างเช่นกรุงเทพหรือในจังหวัดที่เรามีอยู่เนี่ยเราคงทำพวกกิจกรรมย่อยๆอยู่ด้วยเหมือนกันคงไม่ทิ้งแต่ว่าเราทำเพื่อจะให้มันเป็นแรงกระตุ้นให้การสร้างการรับรู้ให้เห็นว่ามี
ครับ
MG3 เนี่ย เปิดตัวแล้วนะในตลาดก็จะได้รับรู้มากขึ้น
ครับ ครับพูดถึง dealer พูดถึงโชว์รูมตอนนี้เราปัจจุบันนี้เรามีกี่แห่งกี่ที่แล้วอนาคตเรามีแผนจะขยายเป็นเท่าไหร่ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยเรามีเราเรียกว่า dealer ซึ่งอยู่ในช่วงของการเซ็นสัญญา แล้วก็อยู่ระหว่างก่อสร้างรวมทั้งเปิดแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ใกล้ๆ40แล้ว
ครับ
เราใกล้40แล้วเปิดเป็นทางการแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆ 20นะครับเราก็คงจะดำเนินตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็คงจะ
ครับ
ภายในปลายปีนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะให้มี dealer ที่เปิดทำการแล้วเนี่ยให้อยู่ในระดับประมาณสักใกล้ๆ50แห่ง
ภายในสิ้นปี 2558 นี้
ถูกต้องครับ
อยากได้โชว์รูมสัก 50
ใช่ครับ
โชว์รูมมาตรฐานครบวงจรที่เปิดแล้วทั่วประเทศเลย
ที่เปิดแล้วนะ ซึ่งในอนาคตเราก็อาจจะยังมีแล้วว่ากำลังก่อสร้างอยู่เหมือนกัน
ครับคือมันก็ต้องสอดคล้องล้อไปกับยอดขายด้วย
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องมีการดูแล
ถูกต้อง
ลูกค้าผมขอเจาะไปที่เรื่องของการสร้างความมั่นใจ
ครับ
ให้ผู้บริโภคอย่างที่พี่ตุ้มเรียนหรือว่าคุณผู้ชมก็ทราบว่าเราเป็นแบรนด์ใหม่
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เราวางแผนไว้ยังไงเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็ให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจเกี่ยวกับรถยนต์ MG มากขึ้นครับ
ครับ นอกเหนือจากตัวสินค้านะครับหรือตัวรถยนต์เนี่ยที่ต้องเน้นเรื่องของความมีคุณภาพแล้วนะครับแล้วก็ เรียกว่าต้องให้เกิดการยอมรับ ซึ่งเราก็เน้นเรื่องจุดเด่นเรื่องของเรื่องการขับขี่นะครับ นั้นในเรื่องการสร้างความมั่นใจเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ MG6 เนี่ยเรามีเรื่องของ ระบบการรับประกันนะครับเราจะให้การรับประกันเนี่ยมากกว่าผู้ผลิตรายอื่นๆในตลาดคือเรามี4ปี
ครับ
120,000 กิโลเมตรซึ่งจะครอบคลุมในเรื่องของ Auto Assist ด้วย
ครับคือชาวบ้านเขาเนี่ย major brand ทั่วๆไปเนี่ยที่ทำตลาดมา
3ปี 100,000
รับประกันเต็มที่3ปี 100,000
เราให้4ปี120,000
เรา4ปี 120,000 อันนี้หนึ่ง
อันนี้เนี่ยความมั่นใจที่ 1นอกเหนือจากความมั่นใจที่1แล้วเนี่ย
ครับ
ไอตัว Auto Assist หรือการให้ความช่วยเหลือนะเวลาเราเกิดปัญหาเรื่องการใช้รถอะไรต่างๆเนี่ยของคนอื่นก็คือ3ปีตามระบบรับประกัน
ครับ
เราก็จะ4ปีอันนี้ก็เป็นอันที่2 ที่จะได้เพิ่มขึ้น
คุณผู้หญิงซื้อรถไปขับไปแล้วเกิดรถดับรถเสียซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดนะครับรถอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรือว่าเรื่องยางแตกยางรั่วอะไรต่างๆ
ครับ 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 ใช่ ครับผมก็สามารถใช้บริการถึง4ปีนะตรงนี้คือ4ปี
ตรงนี้ก็คือมั่นใจได้ ก็โทรศัพท์เลยกลิ้งมารับมาดูแลกันเลยครับ
ใช่ครับผมเริ่มมารับเลย นอกจากนี้ก็เราเพื่อความมั่นใจเพิ่มขึ้นเนี่ย ตอนก่อนที่เราจะเปิดตัว MG6 เนี่ยหรือในช่วงระหว่างเปิดตัวเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในช่วงประมาณมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยเรา แสดงความพร้อมเรื่องของอะไหล่ เราเปิดศูนย์อะไหล่ ที่บางพลีนะครับก็ไม่ไกลมากคือบางพลีก็ถือว่าอยู่ในเขตกรุงเทพแล้ว
นี่คือเปิดไปแล้ว
นี่เปิดแล้ว
ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ตอน MG6 เลย
ถูกต้อง ไม่เหมือนเรียกว่าบางผู้ผลิตรายอื่นเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขามองเรื่องของอะไหล่ในทีหลังแต่เรามองเรื่องอะไหล่ถือว่าเป็นเรื่องแรกเพราะเราการสร้างความมั่นใจ
ครับ
นี่คือความมั่นใจอีกอันหนึ่งที่เราทำนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยโอเคเรื่อง network ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องเร่งเพื่อให้เกิดความมั่นใจอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรากำลังทำเรื่องของ mobility service
ครับ
คือเนื่องจากโอเคเราพูดถึงจุด อ่อนของเราที่ไม่สามารถครอบคลุมได้ทั่วประเทศเนี่ยเราจึงเปิดไอ้เรื่องการรับประกันเรียกว่าการบริการ mobility service ให้กับลูกค้าที่อยู่บริเวณที่เกินกว่าที่ศูนย์บริการจะรองรับ หรือไม่อยากจะเข้าขับรถเข้ามาใช้ศูนย์บริการ
ครับ ครับ
ก็จะมีบริการเรื่องของ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะเพียงแต่โทรจองนัดหมายล่วงหน้า mobility service ก็จะไปให้บริการถึงบ้าน
ก็จะมีรถไปถึงบ้าน
ใช่แล้ว
ก็เป็นดูแลซ่อมเบาตามสภาพ
ดูแลใช่ครับผม
ก็คือทั่วถึงแน่นอนไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ
ครับ
จังหวัดไหนใดๆก็ตาม
ครับ
แต่ถ้าโอเคแหละถ้าอยากเช็คอย่างละเอียดรอบคอบมันก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะต้องวิ่งเข้ามาที่ศูนย์บริการ
ครับ ต้องถูกต้องครับผม ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ขยายไปเรื่อยๆ
ก็เรียกว่า ถ้าเราเช็คทั่ว ๆ ไปนะครับ หรืออาจจะมีซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถให้บริการได้เลย
ครับครับ
ไม่ต้องรอ
ครับ
ครับผม
ตุ้มย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักแบรนด์ MG มากขึ้น
ครับ
แบรนด์ MG เรานี่ประวัติศาสตร์เป็นยังไงความเข้าใจผมนี่โอ้โหเป็นแบรนด์อังกฤษแบบเก่าแก่มานาน
ครับ
แล้วมาทำธุรกิจเมืองไทยเนี่ย
ครับ
คือที่เห็นทุกรุ่นนี่นะคุณผู้ชมประกอบเมืองไทยนะครับอยากให้พี่ตุ้ม
ครับ
พูดถึงรถยนต์ MG แบรนด์ MG หน่อยครับ
สำหรับ MG นะครับ เราเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะครับ ก่อตั้งเนี่ยในปี 1924 นะครับ นับวันนี้จนถึงวันนี้เนี่ยก็เกินกว่า 90 ปีแล้ว
ครับ
นะครับอายุเนี่ยเรียกว่า อายุนานนะครับเรียกว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่า ท่าน ผู้ชมหลายคนเนี่ยคุ้นเคยกับแบรนด์ MG เพราะว่า ในอดีตเนี่ยเป็นแบรนด์ซึ่งเคยเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับด้วยของรถสปอร์ตเรื่องของซีดานนะ
โอ้โห Roadster ดังนะเมื่อก่อนสายประทุน
ครับผม ก็เป็นจุดเด่นของ
ครับ
MG รวมถึง เรียกว่าพระองค์เจ้าพีระยังเคยมีช่วงระยะเวลาหนึ่งใช้รถ MG ในการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติภูมิของบริษัท MG
ครับ
มากๆและจุดเด่นอันหนึ่งของ MG ก็คือการเข้าถึงของตัวแบรนด์ MG ของคนผู้บริโภคเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่าย
อืม
เพราะเนื่องจากเป็นราคารถที่ราคาไม่สูงมากนะครับเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นเนี่ย car club ทั่วโลกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ที่มี สมาชิกเนี่ยมากที่สุด
อ๋อด้วยความที่อายุของแบรนด์ยาวนานด้วย
เป็นคลับ 90 ปี แล้วก็การเข้าถึงของคนเนี่ยได้กว้าง
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าถ้าในยุโรปในอเมริกาเนี่ยจะรู้จักแบรนด์ MG เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเมืองไทยก็อาจจะอย่างที่บอกว่าเคยเข้ามาทำตลาดแล้วก็หายไป
ครับ
วันนี้เนี่ยแบรนด์ MG ก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับภายใต้เราเรียกว่าพันธมิตรของเจ้าของแบรนด์นะครับคือทาง SAIC Motor กับทาง CP ซึ่งเป็นพันธมิตรอยู่ที่เป็นคนไทย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่า น่าจะเป็นบริษัทเดียวที่มีผู้ลงทุนผู้ร่วมทุนเป็นคนไทย
อืม
ในสัดส่วนที่มากเท่านี้
ถ้าไล่ดูบริษัท รถยนต์ major brand นี่พวกบริษัทเมืองนอกหมดนะ
ถูกต้องครับ
เป็นชาติต่างชาติหมดเลย
ต่างชาติหมดเลย
แต่ว่าเรา MG นี่ยังไงก็มีคนไทย
ถูกต้อง
ครึ่งหนึ่งอะเอาว่าง่าย
นั่นแหละคือว่า เป็นจุดดีก็คือว่าเราทำธุรกิจเราทำเพื่อคนไทย
ครับ
เราอยู่ที่นี่เราทำเพื่อคนไทย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราคงให้ความสำคัญเรื่องตลาดเมืองไทยแน่นอน
ครับ
นะครับคงไม่เรียกว่า ไม่ลุ่ยฉุยแฉะ
ครับ
แน่นอนทำธุรกิจแบบจริงจัง
มองกันยาวๆครับ
ยาวๆดังนั้นเนี่ยเราจึงมีโรงงาน นั้นเรามาเมืองไทยแล้วเนี่ยต้องสร้างโรงงานเลย ก็เป็นโรงงานที่ประกอบรถยนต์2รุ่นปัจจุบันที่เรามีอยู่
ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุผลเลยที่ทำไมต้องมีโรงงาน อนาคตเราอาจจะขยายกำลังการผลิตเพิ่มโรงงานอีกระดับหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็รถยนต์รุ่นใหม่ๆเราก็จะมีมาเรื่อยๆครับ
นี่จะกระซิบถามพอดีเลยครับปีนี้หรือปีหน้านี่เรามีโอกาสจะได้เห็นรถยนต์รุ่นใหม่ๆนอกเหนือไปจาก mg3 แล้วก็ MG6 บ้างไหมครับ
โอ้แน่นอนที่สุดเพราะว่าผมคิดว่าเราให้ความสำคัญของตลาดเมืองไทยนะครับจากบริษัทแม่เนี่ยดังนั้นเนี่ยรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องไม่พลาดแน่นอนนะครับในแผนที่เราวางไว้เนี่ยนะครับ ปลายปีนี้เราคงจะมีรถยนต์รุ่นใหม่เราเรียกว่าในกลุ่มของ B segment เป็นซีดานนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจะมีแน่นอนภายในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าเรามีแผนที่จะนำตัว SUV
มี SUV ด้วยนะครับ
ประกอบแล้วก็มาขายในประเทศเหมือนกัน
ทั้งหมดทั้งปวงนี่คือประกอบขายเมืองไทยหมด
แน่นอนครับต้องประกอบแล้วก็ขายในประเทศไทย
นะครับเอาละครับนี่นะครับเป็นทิศทางของค่ายรถยนต์ MG นะครับค่ายรถยนต์น้องใหม่นะครับแต่ไฟแรงเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมนะครับลองเปิดใจดูครับรถยนต์แบรนด์ที่บอกว่ามีคนไทยนะครับมีส่วนร่วมมีหุ้นด้วยนะครับ ทำมาเพื่อคนไทยผลิตที่เมืองไทยนะครับ สนใจนะครับลองไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับไปทดลองขับไปสอบถามรายละเอียดได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ตุ้มนะครับ
ขอบคุณครับ
อืมไงล่ะคุณเขาก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ ก็ถือว่าเผยแผ่ละเอียดนะครับ
ค่ะ
Product ใหม่ก็เตรียมให้เห็นกันแล้วครับมีหลากหลายมากขึ้นและที่สำคัญ อย่างที่พี่ตุ้มบอกย้ำว่า
อืม
MG
ค่ะ
นะครับครึ่งหนึ่งของ คนจีนก็จริงอีกครึ่งหนึ่งก็ของ
อ่ะ
CP ซึ่งเป็นคนไทย
คนไทย
บริษัทคนไทยไม่เหมือนกับค่ายรถยนต์อื่นๆนะครับ
ค่ะที่เป็นต่างชาติทั้งหมด
ที่เป็นต่างชาติ 100% ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่น 100% อเมริกันก็อเมริกัน
ค่ะ
100% แต่ของเรานี่ยังมี
อืม
CP อยู่ 49%
อือหืออือหือ
นะครับก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละ
เกือบครึ่งอะ
ก็ยังเป็นถือว่าเป็นแบรนด์อังกฤษ
ค่ะ
เจ้าของใหญ่เป็นคนจีนแต่ทำตลาดในไทยเนี่ย
อ่า ค่ะ
ยังมีคนไทย
ไทยเป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ
ก็ลองดูนะครับก็โชว์รูมอะไรต่างๆก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับแผนการสร้างแบรนด์สร้างความมั่นใจก็
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ลองดูว่า จะบรรลุตามเป้าหมายอย่างที่ผู้บริหารนะครับพี่ตุ้มหรือคุณพงศักดิ์มองเอาไว้หรือเปล่านะครับ
ค่ะแต่ตกลง
ต้องติดตาม
CP จะทำทุกอย่าง มีรถด้วย
<laughs> ก็แสดงว่าเขามั่นใจแล้วไง
เอาแต่ว่า แสดงว่ามั่นใจ
แสดงว่ามั่นใจแล้วถ้าอะไรที่ CP ทำเนี่ย
อืม แสดงว่ามั่นใจต้องชัวร์
ต้องชัวร์แล้วก็ยาวๆไป
อ่ะ
ยาวๆไปไง
ก็รอดูกันยาวๆด้วยนะคะว่าสำหรับแบรนด์ MG นั้นจะทำทุกอย่างได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้หรือไม่นะคะนั่นก็คือช่วงของ
ครับ
guru car ค่ะที่คุณโก้พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารมานะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะคะเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อเพราะว่าคุณโก้จะพาเราไปเทสรถที่ถือได้ว่าเป็นรถทางการตลาดที่หลายๆคนก็ชื่นชอบนะคะปิกอัพ
ครับ
หรูนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาแพงนะคะรีโว
เอารู้จริงรู้จริง
ไม่ธรรมดานะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ